สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะทุกคนค่ะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอนะคะมาค่ะวันนี้วันที่31นะคะวันสุดท้ายของปี67ใครที่เจอทุกสิ่งทุกอย่างมาในปี67เราจะก้าวข้ามผ่านไปด้วยกันนั่นเองนะคะแล้ววันนี้แม่หมอก็เลยนะคะให้ไพ่นำทางนะคะว่าคุณจะก้าวข้ามผ่านสิ่งใดนะคะไปเจออะไรในปี68สิ่งใดจะบังเกิดขึ้นกับคุณนะคะนักคืนข้ามปีณวันข้ามปีนี้นั่นเองนะคะมาค่ะนะคะสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณณช่วงเวลานะคะคืนข้ามปีวันข้ามปีวันนี้นะคะขอให้ไพ่นำทางนะคะเรายังไม่ทราบนะคะขอให้ไพ่นำทางแล้วกันเนาะนะคะมาค่ะนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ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 นะคะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอน The Wheel of Fortune การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่และนี่คือ The Magician นะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวธาตุอะไรนะคะเดือนอะไรดินน้ำลมไฟนี่คือ The Magician โอ้โหพลังทุกคนดูดิ นะคะนี่คือเช้าที่สดใสอากาศที่สดใสส่งผลให้คุณได้รับสิ่งดีๆในชีวิตการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คุณมีพลังเหนืออำนาจเหนือสิ่งใดๆคุณคือแม่เหล็กแห่งการดึงดูดนั่นเองนะคะทุกคนแล้วไงคะนะคะและในปัจจุบันนี้ณวันนี้ที่คุณเข้ามาดูนะคะณวันที่คุณเข้ามาดูจะเกิดอะไรขึ้นนะคะตอนนี้ความรู้สึกตัวตนของคุณอารมณ์คุณเป็นอย่างไรคะณเช้าวันสิ้นนะคะวันสิ้นปีใหม่นี้นะคะ ทุกคน นี่คือนะคะณปัจจุบันคุณมีความสุขวันนี้เป็นวันแห่งความสุขบางคนได้อยู่ในครอบครัวได้อยู่กับครอบครัวนะคะได้กลับไปอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าไปอะไรเที่ยวเล่นสนุกสนานแน่นอนแหละทุกคนจะต้องมีความสุขบางคนได้เจอรักครั้งเก่าอีกครั้งบางคนได้เจอรักครั้งใหม่มีคนจะมาสารภาพรักบางคนรักตัวเองมากขึ้นนั่นเองนี่คือ6ถ้วยสิ่งดีงาม บางคนนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าเอ้ยคลื่นพลังงานตัวเองดีจังเลยคลื่นพลังงาน Higher Self แล้วคุณจะดึงดูดนี่คือคุณดึงดูดคู่รัก คุณดึงดูดความมีเสน่ห์ของคุณเกิดขึ้นในตัวคุณนั่นเองนะปัจจุบันนี้นะคะ สิ่งวันที่ 31 เช้ามาตื่นเช้ามาก็รับความสุขคลื่นพลังงานดีๆ ไปเลยนะคะ มาต่อกันค่ะทุกคนเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้เสียงมอเตอร์ไซค์ดังมากนะคะ ทุกคนเราเลยต้องแบบหยุด stop ไว้ก่อนนะคะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะทุกคนนะคะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะนะคะ สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณณในเวลานี้ คุณมีความสุขสร้างความสุขให้กับตัวเองสร้างความสุขให้กับครอบครัวนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ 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 ตอนนี้คุณรู้สึกมีความสุขมาก พลังแห่งการเงิน นี่คือ7นะคะ 7 เหรียญ คุณรู้สึกว่าตอนนี้เหมือนคุณจะ ความรู้สึกของคุณนะคะ คุณอาจจะมีหรือไม่มีแม่หมอไม่รู้แต่ความรู้สึกของคุณตอนนี้คือ คุณมีเงินเก็บเงินออม คุณรู้สึกว่าฉันอีกไม่นาน ฉันจะมีเงินเก็บเงินออม ฉันจะมีผลหมากรากไม้เหมือนคุณปลูกต้นลำไย แล้วตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะเก็บเกี่ยว ลูกลำไยออกไปขายนั่นเองนะคะ ผลผลิตของคุณกำลังจะเบ่งบานทำให้คุณได้มีโอกาสได้เก็บเกี่ยวนั่นเองนะคะ นี่คือ7เหรียญนะคะ ทุกคนณปัจจุบันนี้นะคะ ชีวิตของคุณคุณเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยนะคะฉันวันนี้ฉันรู้สึกเบิกบาน มีเงินเข้ามาหาฉัน มีเงินมากเงินน้อยก็ถือว่ามีเงินนั่นเองนะคะ การงานเงินมาจากการทำงานนี่คือราชินีถือไม้เท้านั่นเองนะคะ ราชินีผู้คุณตอนนี้คุณรู้สึกเริงร่าเข้าสังคมจากคุณที่เป็น introvert and extrovert เหมือนแม่หมอทั้ง in ทั้ง ex นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะมีสร้างความสุขได้ด้วยตัวเอง บางคนนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณจะแบบมีความฉายแสงนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนฉลาดนะคะ มองคนออกนะคะ คุณมีความสุขสร้างความสุขด้วยตัวเองนะคะ ถ้าใครนะคะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่เป็นราชการนะคะ ชีวิตของคุณจะเริ่มดีขึ้น ไม่ใช่เริ่มดีขึ้นจะดีขึ้นดีขึ้นในปี 68 นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่นะคะ ตัวตนของคุณณปัจจุบันนี้นะคะ คุณตอนนี้เรารู้สึกว่าคุณร่าเริงมากเลยนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วไงต่อคะ การหมุนเงินนะคะ และนะคะนี่คือการหมุนเงินค่ะ การใช้เงินนะคะ คุณรู้จัก balance รายรับรายจ่ายแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นปีใหม่จะเป็นการจ่ายออกมากกว่านำเข้าใช่ไหมคะ แต่คุณก็รู้ว่าเฮ้ยต้องเก็บไว้นะ ส่วนนี้ต้องเก็บไว้นะ เพราะว่านี้มันคือวันที่ 31 มันยังเหลืออีกตั้งเดือนหนึ่งถึงคุณจะได้โบนัสเยอะก็ตามนั่นเองนะคะ นี่คือตัวตนของคุณ คุณเป็นนักบริหารชั้นเยี่ยมถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ นี่คือ5ดาบนะคะ เพราะอะไรถึงคุณถึงรู้จักเรียนรู้การเก็บออม การ balance รายรับรายจ่าย เพราะที่ผ่านมาปีนี้แหละค่ะนะคะ เพราะที่ผ่านมาคุณได้รู้แล้วว่าเฮ้ยการไม่มีเงินเป็นยังไง การสู้คนเดียวมันเป็นยังไงนะคะ การไปขอหยิบยืมใคร หรือว่าคุณไม่กล้าไปหยิบยืม บางคนไม่กล้าไปหยิบยืมนะคะ เพราะว่ามีความอีโก้ก็ดีค่ะ แม่หมอสนับสนุนนะคะ ให้พึ่งตัวเองก่อนที่จะไปพึ่งลมหายใจของคนอื่น จนถึงวินาทีสุดท้ายคุณถึงไปขอพึ่งคนอื่นจะดีที่สุดนะคะ อันนี้แม่หมอสนับสนุนค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วยังไงต่อนะคะ คุณจะก้าวผ่านนะคะ ช่วงเวลานะคะ วันที่ 31 นี้ไปได้ไหม บางคนไม่มีไม่ถึงกับไม่มีเงินนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าทำไมมันเหนื่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่วันนี้เป็นวันปีใหม่ก็ได้นะคะ แล้วไงต่อคะ เป็นวันสิ้นปีใหม่ไม่ใช่ปีใหม่ค่ะ วันสิ้นปีใหม่ แต่การงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ นี่คือการงานของคุณ แม้ว่านะคะ บางคนจะออมคุณไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงการงานที่ผ่านมานะคะ ถึงเวลาที่คุณจะ มาเป็นเจ้าแม่สังเวียนแห่งด้านการงานอีกครั้งแล้วค่ะ เนี่ยค่ะนะคะ นี่คือ8ไม้เท้านะคะ 8ไม้เท้าคือความเจริญรุ่งเรืองไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองนะคะ ในด้านการงานของคุณกำลังจะเบ่งบานในปี 68 นะคะ ชีวิตที่นะคะเลิศหรูชีวิตที่เป็นเซเลบชีวิตที่เป็นไฮโซจะกลับมาหาคุณอีกครั้งสำหรับคุณผู้หญิงคุณจะมีการติดต่อเจรจาสื่อสารกับหน่วยงานหลายๆหน่วยงานนะคะ แล้วงานของคุณจะเฟื่องฟูมากนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ แล้วไงต่อคะนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรอีกไหมคะนะคะ นี่คืออีกไม่ช้าไม่นานนะคะ อีกไม่ช้าไม่นานในปี 68 ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 แล้วคุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองได้เลยนะคะ นี่คือ3ถ้วยตอนนี้คุณก็อาจจะกำลังเฉลิมฉลองอยู่ก็ได้นะคะ 3ถ้วยนั่นเองนะคะ โอกาสบางคนจะได้งานใหม่เฉลิมฉลองกับงานใหม่ธุรกิจใหม่ ธุรกิจอยู่ดีๆ วันนี้คุณก็ได้รับข่าวดีได้โปรเจกต์ใหม่ได้อะไรใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตก่อนนะคะ ก่อนที่จะมีปีใหม่อีกด้วยซ้ำนั่นเองนะคะ นี่คือการเฉลิมฉลอง บางทีคุณอาจจะได้ไปงานโน่นงานนี่ก็ได้นะคะ ทุกคนนะคะ ตามที่คุณปรารถนาเลยค่ะนะคะ นี่คือ3ถ้วยนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ The Devil ที่เฉลิมฉลอง คุณจะได้เฉลิมฉลอง เพราะว่าคุณจะได้หลุดพ้นออกจากนะคะ ออกจากอะไรคะ ออกจากเจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรกำลังจะปลดปล่อยให้คุณได้หลุดพ้นออกจากคืนข้ามปีณวันนี้แหละค่ะนะคะ แล้วคุณก็อย่าลืมทำบุญกุศลให้เขานะคะ เฉลิมฉลองเลยค่ะ ฉลองให้หลุดพ้นออกจากเจ้ากรรมนายเวร ออกจากพันธนาการบางสิ่งบางอย่าง แต่คุณก็อย่าใจร้อนนะคะ ทุกอย่างมันคือจังหวะและมันคือโอกาสนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ คุณจะได้ก้าวผ่าน วิบากกรรมครั้งนี้นั่นเองและไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จริงๆด้วย ทุกคนเราพูดนะ แต่เราไม่รู้ว่าเราจะหยิบไพ่ใบไหนมา นี่คือ The Death ในคืนข้ามปี สิ้นสุดวันที่ 12 ชีวิตคุณจะได้เกิดใหม่ ข้ามปี ข้ามปีครั้งนี้เป็นข้ามปีที่สดสวยสวยงาม เพราะมันขึ้น The Death นะคะ เจ้ากรรมนายเวรวิบากกรรมที่คุณมีอยู่ stop ไว้เลยค่ะ เพราะมันจบแล้ว เพราะมันขึ้น The Death นั่นเองนะคะ ชีวิตคุณดูดิ The Wheel of Fortune แล้วก็ The Death นะคะ คุณได้หลุดพ้นออกจากบ่วงกรรมเตรียมตัวเฉลิมฉลองได้เลยค่ะนะคะ ออกจากวิบากกรรมที่คุณเจอมา The Death คือเดือน 12 สัญลักษณ์ของเดือน 12 นั่นเองนะคะ ไพ่ของเดือน 12 นั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วคุณจะก้าวข้าม แล้วคุณได้เจออะไรคะ สิ่งไหนจะเข้ามาก่อนเพื่อนคะ นะคะสำหรับเจ้าของคนที่เข้ามาดูนี้นะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับคนที่ได้เข้ามาดูนะคะ Temperance เปลี่ยนแปลงโยกย้ายค่ะ The Death จากอารมณ์ที่ขุ่นมัวจากที่เป็นคนอารมณ์ร้อนจากเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเอง มีอีโก้สูงนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเตรียมตัวได้เลยค่ะ Temperance การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย โยกย้ายเข้าไปสู่ในนิมิตที่ดีแน่นอนค่ะ เพราะว่า The Devil มันผ่านมาแล้วนั่นเองนะคะ และมันจบลงแล้วณวันนี้แหละค่ะ วันที่คืนข้ามปีนี้แหละค่ะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ สิ่งที่คุณจะได้รับ ทุกคน ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ควีนถือดาบ คุณจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างด้วยอำนาจบารมี คุณจะมีบริวารที่ดีนะคะ บริวารของคุณจะคอย support คุณ คุณมีอำนาจเหนือมหาศาลนะคะ เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนเก่งรอบด้านเลยราชินี ถือดาบนั่นเองนะคะ เป็นคนมีความสามารถทักษะที่หลากหลาย ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะคุณได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถ้าเป็นคุณแม่นี่ก็แบบ <laughs> สามีนี่เคารพนับถือเลยนะคะ <laughs> ถ้าเป็นคุณแม่นี่สามีให้ความเคารพเลยค่ะนะคะ แล้วก็ลูกๆนะคะ คุณจะเป็นคนที่แบบเป็นผู้นำอ่ะเป็นผู้นำองค์กรนะคะ แล้วไงต่อคะ ถ้าเป็นคุณแล้วไงต่อคะนะคะ Hermit เรียนรู้นะคะ คุณใจเย็น ถ้าคุณเกิดอารมณ์ร้อน ถ้ามีอารมณ์ร้อนเมื่อไหร่ มันจะมีแต่พังกับพัง เพราะว่านะคะ ราชินีถือดาบเป็นคนที่พูดแรง พูดตรงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาจะพูดอะไรให้ใช้คำพูดที่ซอฟต์ลง ถึงแม้ว่าหน้าคุณจะเหวี่ยง คำพูดคุณจะห้วน แต่พูดอะไรให้ช้าลง บางทีคนฟังอาจจะเอ้ย พี่เขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ นี่แหละค่ะ The Hermit นะคะ The Hermit การเรียนรู้เข้าใจตัวเองนะคะ ว่าที่ผ่านมาแล้วอย่าไปเรียนบทเรียนนั้นซ้ำ นั่นเองนะคะ นี่คือก้าวใหม่ในชีวิตนะคะ ณ คืนข้ามปีสิ่งที่คุณจะก้าวข้ามคือนะคะ วิบากกรรมต่างๆนะคะ ปัญหาที่คุณเจอมานั่นเองนะคะ ความขาดแคลนค่ะนะคะ ความขาดแคลนคุณจะได้ก้าวข้ามความขาดแคลนที่คุณเจอมาหนักมากนั่นเองนะคะ คุณจะต้องชนะอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่าง เวลาตัวเองไม่มีเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยขาดแคลนนะคะ ไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟัง เรามีเงิน 20 บาท คนอื่นก็ไม่รู้หรอก แค่เราแต่งตัวดีไว้ก่อน นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามไปเล่าให้ใครฟังนะคะ เพราะว่ามีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบเรานะคะ เราจะดีจะจนเขาก็ไม่ได้เอาเงินมาช่วยเหลือเรา เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟังค่ะ แล้วก็ฝึกพัฒนาตัวเองในที่ตัวเองมีความรู้ ทักษะต่างๆ แล้วคุณจะชนะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน เพราะว่านี่คือเจ้ากรรมนายเวรบ่วงกรรมนะคะ มันหนักมากสำหรับคุณ ยิ่งใครที่เป็นราชการนะคะ มีแบบไปกู้สหกรณ์กู้นู่นกู้นี่มา แม้แต่กู้แล้วก็ยังแบบติดหนี้ติดสินอีกอยู่เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ต่อค่ะ แล้วคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วคุณจะมีความสุขนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนทุกสิ่งทุกอย่างในปี 68 นี้นะคะ บางคนจะได้แต่งงาน คุณปรารถนาจะได้แต่งงาน คุณจะได้แต่งงาน คุณปรารถนาอยากมีบ้าน คุณจะได้บ้าน คุณจะมีความสุข ถ้าใครไม่ปรารถนาจะมีครอบครัว หรือถ้าใครมีครอบครัวแล้ว ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่มันเคยเจอในปี 67 ถือว่ามันเป็นบทเรียนที่ดี เป็นประสบการณ์ เป็นครูชีวิตของคุณนั่นเอง แล้วสิ่งดีๆกำลังจะตามมา นั่นเองความสุขภายในครอบครัวนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรอีกคะ นักคืนข้ามปีนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรอีกคะนะคะ แต่ยังไม่ถึงกลางคืนนะทุกคน เป็นเวลาเช้าอยู่นะคะ แล้วไงต่อ Queen of Cup King of Cup นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคุณจะได้เจอผู้ชายนะคะ ผู้ชายที่ฐานะมั่นคงการเจรจาดี แต่มีนะคะ แต่มีพันธะมาแล้วผ่านการหย่าร้างมาแล้วนั่นเองนะคะ จะได้ผู้ชายหล่อ เป็นผู้ชายใจดี ผู้ชาย support คุณหน้าตาดีเลยนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่มีฐานะมาแต่ก่อนที่จะเจอคุณนั่นเองนะคะ เป็นนักบริหารนะคะ เป็นนักบริหารเป็น CEO เลยค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ แต่ถ้าเป็นคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณจะพูดจะเจรจาอะไรกับใครทำธุรกิจต่อรองอะไรนะคะ จะมีแต่คนนะคะ มาให้การสนับสนุนคุณ คุณไปเทคโอเวอร์หน่วยงานไหนหรือว่าธุรกิจอะไร คนก็จะแบบอุ๊ยให้เลยด้วยที่ราคาที่แบบ คุณไม่คิดว่ามันจะได้ราคานี้อะค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือราชานะคะ ราชาถือถ้วย ถ้าเป็นผู้ชายคุณจะมีแต่ความสุข คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วแหละค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ความสามารถในการเจรจาคุณเป็นคนใจดี ใจดี number one เลยล่ะค่ะนะคะ แล้วการเงินของคุณจะเข้ามานะคะ คุณจะรู้จักเก็บรู้จักออมทางด้านการเงินมากขึ้นนั่นเอง นี่คือนะคะ King King อันนี้ก็ King นะคะ ราชาที่รู้จักเก็บจักออมเงินนั่นเอง 4นะคะ 4เหรียญนะคะ นี่คุณจะมีเงินเก็บเงินออมจากที่ขาดแคลนใช่ไหมคะ แล้วคุณจะมีเงินแล้วคุณจะรักเงิน แล้วคุณจะบริหารจัดการ เพราะว่าขึ้น King of Cup คุณจะบริหารจัดการเรื่องการเงินได้ดีเยี่ยมนะคะ บางคนจะลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณเป็นนักเจรจาอยู่แล้ว เป็นนักธุรกิจอยู่แล้วนั่นเองนะคะ King of Cup นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ Justice มันถึงเวลานะคะ ถ้านะคะ Justice ความยุติธรรม ถ้าคุณเดินเรื่องเอกสารหรืออะไรนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมในเอกสารนั้นๆ อย่างนะคะ อย่างเสมอภาค และคุณจะได้เปรียบด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าคุณเป็นนักเจรจา นักต่อรองชั้นเยี่ยมนั่นเองนะคะ Justice มันถึงเวลาที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะ นี่ค่ะนะคะ The Wheel of Fortune แล้วก็ The Death Justice ถึงเวลาแล้วนะคะ แล้วยังไงต่อคะนะคะ แล้วภายในเดือนมกราคุณจะเจออะไรคะ ขอบคุณค่ะ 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 ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณอยากจะไหว้ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณอยากจะไหว้ แล้วคุณขอเลยค่ะ ขอพรเลยค่ะ อธิษฐานแค่ข้อเดียว ขอให้ลูกมีทรัพย์นะคะ ในการเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บและได้ทำนุบำรุงศาสนาอย่างง่ายดายแล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนไปขอฤกษ์งามยามดี ฤกษ์แต่งงานด้วยซ้ำนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหนุนนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้พรคุณณคืนข้ามปี คุณขออะไรคุณจะได้อย่างนั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ คุณไปขอเงิน ขอ10คุณได้ล้าน ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะเป็นเศรษฐีอย่างง่ายดาย โชครวย รวย รวย คืนข้ามปีคุณขอเรื่องเงิน คุณจะประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย ถ้าคุณขอเรื่องเงินณคืนข้ามปีนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอก คุณได้ผ่านจุดวิบากกรรมความขาดแคลนมาเรียบร้อยแล้ว นี่คือ The Wheel of Fortune สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นั่นเองนะคะ ครอบครัวของคุณ คุณจะมีเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะคะ จนอายุจนดอกขมสีเราเลยนะคะ สีขาวเทาเลยนะคะ ทุกคนนี่คือสิ่งที่คุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะ ขอเลยค่ะนะคะ ขอพรก่อนนะคะ ให้ลูกมี ให้ลูกมีนะคะ ให้มีนะคะ และขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณได้หลุดพ้นออกจากปัญหาบ่วงเวรบ่วงกรรมนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าให้คุณได้หลุดพ้นจากบ่วงเวรบ่วงกรรม และขอให้ลูกได้มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ให้ตัดเวรตัดกรรมอะไรคุณก็พูดไปนะคะ แล้วสิ่งต่างๆ คุณจะได้สมดังใจหมายนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 แล้วคุณจะได้สมดังใจหมายจริงๆด้วยนะคะ และนี่คืออัศวินจะมีคนเอาเงินมาให้คุณอย่างเหลือเฟือเหลือล้นเหลือไหลนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณไปขอเลยค่ะนะคะ ถ้าคุณศรัทธาองค์ไหน ถ้าคุณศรัทธาอะไร ขอแล้วคุณจะได้ณคืนข้ามปีนะคะ นี่คืออัศวิน นะคะ ถ้าคุณนำเงินไปลงทุนธุรกิจนะคะ คุณจะมีเงินเหลือกินเหลือใช้ คุณจะได้หลุดพ้นนั่นเอง แล้วเงิน ก็จะมาเร็วด้วยนะคะ เงินที่คุณปรารถนาก็จะมาเร็วตามที่คุณปรารถนา นั่นเองภายในเดือนมกราคมนะคะ ภายในเดือนมกราคมนะคะ แล้วคุณจะได้รับการปลดปล่อย คุณจะได้หลุดพ้นนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจาก10ดาบออกจาก8ดาบ ความมืดมนอุปสรรค พันธนาการที่ผูกรัดคุณอยู่ นี่คืออิสระ แล้วด้านการเงินนะคะ คุณจะได้รับอิสระ เราจะวางไว้ตรงไหนดีนะคะ คุณจะได้รับอิสระทางด้านการเงินทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณปรารถนา เพราะขึ้น The Wheel of Fortune นะคะ คุณสามารถดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ถ้าคุณอ่อมคุณยม คุณก็จะไม่ได้อะไรเลย แม้แต่สักบาทเดียวนะคะ เพราะว่าจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่ชอบคนอ่อม จะไม่ชอบคนยม จะชอบแต่พลังงานดีๆ พลังงานแห่งความสุขนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เช้านี้นะคะ เป็นเช้าของวันใหม่นะคะ เป็นเช้าของวันสิ้นสุดนะคะ วันที่ 31 ธันวาคมนะคะ วันนี้แม่หมอก็ขอไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข รับโชครับทรัพย์ของนะคะ ของปีหน้านะคะ อย่างจุกๆแบบนี้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ